ปารีสพร้อมรบ เอ็มบั๊ปเป้ เนย์มาร์ควงคู่ยิงจมเรือใบ ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศแมนซิตี้บุกเยือนปารีสยกแรก แมนซิตี้ลุ้นโฟเดนกระชากจริง ปารีสมีเอ็มบั๊ปเป้เนย์มาร์ตะบันตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกยกแรก เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เน้นหนักหวังฟิลโฟเดนระเบิดฟอร์มสดจดสกอร์อีกครั้งเกมบุกฟัดเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสที่2ดาวยิงตัวเก่งคิลิยัน เอ็มบั๊ปเป้กับเนย์มาร์พร้อมผนึกล่าตะข่ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกค่ำคืนวันพุธที่ 28 เมษายนศกนี้ ก่อนอื่นเราไปดูความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อนครับปารีสแซงต์แชร์แมงของกุนซือเมาริซิโอ โปเชตติโนเทรนเนอร์คนเก่งพาทีมเข้ารอบนี้ด้วยกดประตูทีมเยือนหลังรวม2นัดเสมอเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่าไป3-3 ก่อนถล่มเม็ด 3-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดเป็นการคว้าชัย3นัดติดต่อกัน ความพร้อมในเกมนี้ปารีสต้องลุ้นความฟิตทั้งราฟินญา อับดูดิยัลโลและมากินยอสที่ไม่สมบูรณ์แต่คาดว่าน่าจะช่วยทีมได้ทั้งหมดเท่ากับขาดเพียงควรเบอร์นาร์ดที่เลี้ยงยาวรายเดียวเท่านั้น ส่วนคิลิยัน เอ็มบัปเป้แนวรุกคนสำคัญที่แม้มีอาการเดี้ยงมาจากช่วงท้ายเกมในนัดล่าสุดแต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากและจะพร้อมช่วยทีมได้ตามปกติเช่นเดียวกับพวกแกนหลักขาประจำรายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเปรสเนลคิมเปมเป้เลอันโด ปาเรเดส มาโกเวรัตติและเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์ของทีม ไปดูทางฝั่งทีมเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้พาทีมเข้ารอบนี้หลังฝ่าด่านเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยประตูรวม4-2 ก่อนเบียดชนะสเปอร์ 1-0 ป้องกันแชมป์ลีกคัพได้สำเร็จและเป็นการคว้าชัย2นัดติดด้วยความพร้อมเกมนี้เป๊ปจะได้จอห์นสโตนกองหลังคนสำคัญพ้นโทษแบนในลีกกลับมาเสริมการจัดทัพก็เชื่อว่าจะมีการปรับบ้างตามสมควรอย่างน้อยก็ตำแหน่งคนเฝ้าเสาที่เอเดสัน โมราเลสมือหนึ่งแซมบ้าจะกลับมาทำหน้าที่แทนสเตเฟนดาวรุ่งมะกันมือสองที่ได้โอกาสในลีกคัพไปแล้ว ส่วนพวกที่เป็นสำรองในเกมก่อนอย่างโรดี้ เอนันเดส และเบนาโด ซินวา ก็มีลุ้นสลับออกมาสตาร์ทแทนเฟร์นันดินโญและราฮีม สเตอร์ลิงด้วยเช่นกัน โดยแนวรุกเป๊ปก็น่าจะยังยึดแท็กติก False Nine ต่อไป สำหรับเกมในค่ำคืนนี้เป็นความมันระดับ 5 ดาวอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองทีมเป็นบอลรุกด้วยกันทั้งคู่ อีกอย่างอาวุธครบมือกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าถิ่นที่มีคลิยัน เอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์คอยสอดประสานกระชากลากเลื้อย เข้ายิงจมเรือใบในค่ำคืนนี้ ทางฝั่งผู้มาเยือนเองก็เช่นเดียวกัน ไม่น้อยหน้า ราฮีม สเตอร์ลิง ฟิลโฟเดน พร้อมรบจบสกอร์ และมีโอกาสกระชากลากเลื้อยในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันทำให้เกมคู่นี้น่าจะผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างเมามัน ฝ่ายไหนเพลี่ยงพล้ำในการเล่นเกมรับ ทีมนั้นมีโอกาสน้ำตาตกในอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเรือใบสีฟ้าที่ออกไปเล่นเกมเยือน และในปีนี้ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกเองยังไม่แพ้ใครก็ตามค่ำคืนนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินที่บอกว่าเรือใบสีฟ้าจะเป็นทีมที่แพ้นัดแรกได้หรือไม่ ทางฝั่งเจ้าบ้านก็หวังพึ่งพาเอ็มบัปเป้เนย์มาร์คู่หูนรกแตกในการที่จะยิงเรือใบจมให้ได้ในค่ำคืนนี้ แต่ถ้าหากทำไม่ได้ก็อาจจะโดนเรือใบสีฟ้างัดทีเด็ดออกมายิงใส่คืนก็เป็นได้ ฟันธงลงสกอร์ ปารีส 3 แมนซิตี้ 1 และทั้งหมดนี่คือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก ปารีสปะทะเรือใบ ความมันความสะใจของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกติดตามได้ที่นี่ ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้